เพราะฉะนั้นเงินทองสนับสนุนพรรคย้ายมาอยู่กับเราเราดูแลหมดนะครับนะหัวขนงคะแนนเราจัดหาให้นะครับอย่าไปเลือกพรรคบางพรรคเขากาหัวไปแล้วเลือกเข้าไปก็โดนยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารนะครับพรรคบางพรรคนี่ถือใบอนุญาตถือใบเขาเรียกอะไรใบอนุญาตเขาเรียกอะไรเหมือนอ่านะครับฝ่ายค้านตลอดชีพไม่มีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลได้หรอกถ้าได้คะแนนเสียงมาเยอะเดี๋ยวเขาก็ยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองคือมันพูดกันถึงขนาด
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
การเมืองเขาบอกว่า จริงๆแล้วเราแพ้เลือกตั้งนะเราก็ไม่อยากจะร่วมรัฐบาลแต่ปรากฏว่าเราเอาตังค์เข้ามานะครับและนะเขาก็ให้เราขาด นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นฝ่ายค้านนายทุนก็หนีหมด นะครับเราก็ต้องร่วมรัฐบาลถึงแม้มันจะตระบัดสัตย์ไม่รักษาคำพูด นะครับเราก็ต้องคุยกับคนในพรรคว่าเราจะมีวาทกรรมยังไงเช่น นะครับนะเอ่ออะไร นะครับประชาชนเลือกเรามาเป็นรัฐบาล เราจะมาเป็นฝ่ายค้านได้ยังไงล่ะฝ่ายค้านฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ ดังนั้นเราต้องรับผิดชอบกับประชาชน เราก็ต้องไปหาวาทกรรมอะไรต่างๆที่มันดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทีถึงแม้พวก เอฟ ซี จะไม่เห็นด้วย ออกมาด่าเราว่า นะเราตระบัดสัตย์ก็ช่างมันไป นะพรรคเราไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี นะครับเราก็ไม่เป็นไรเราก็ทนได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะชีวิตจริงเนี่ย นะครับเราก็ต้องเล่นการเมืองต่อไปในบางพรรคการเมืองเขาคิดอย่างนี้เท่าที่ผมทราบมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเข้าไปเป็นรัฐบาลเราจะได้ไม่ต้องอดอยากปากแห้ง นะครับถ้าอยู่ฝ่ายค้านก็อดอยากปากแห้งก็ปล่อยให้พรรคบางพรรค นะครับเขาก็เป็นฝ่ายค้านตลอดกาลไป นะครับเหมือนใบขับขี่ตลอดชีพ เคยเห็นไหมผมเองเนี่ยเป็นคนแก่ก็มีใบขับขี่ตลอดชีพ นะนะครับก็เป็นกระดาษนะเพราะฉะนั้นก็พรรคการเมืองบางพรรคก็เป็นถือใบขับขี่ตลอดชีพ เหมือนกับในคลิปเสียงที่เขาบอกว่า นะครับอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งเคยอยู่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งย้ายไปอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล เขาบอกสจคนหนึ่งในคลิปจำได้ไหมย้ายมาอยู่กับพี่เถอะ อยากได้งบประมาณเราก็มีให้เพราะเรามีอำนาจ อยากย้ายตำรวจอยากย้ายนายอำเภอย้ายข้าราชการ มาช่วยในการหาเสียงเราก็ทำได้เพราะเรามีอำนาจยกเว้นผู้ว่าอย่างเดียวเราอาจจะย้ายไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเงินทองสนับสนุนพรรคย้ายมาอยู่กับเราเราดูแลหมด นะครับนะหัวขนงคะแนนเราจัดหาให้ นะครับอย่าไปเลือกพรรคบางพรรค เขากาหัวไปแล้วเลือกเข้าไปก็โดนยึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารนะครับพรรคบางพรรคนี่ถือใบอนุญาต ถือใบเขาเรียกอะไรใบอนุญาตเขาเรียกอะไรเหมือนอ่านะครับฝ่ายค้านตลอดชีพ ไม่มีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลได้หรอก ถ้าได้คะแนนเสียงมาเยอะเดี๋ยวเขาก็ยุบพรรค ตัดสิทธิทางการเมือง คือมันพูดกันถึงขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จำไว้ นะพรรคการเมืองที่มาหาเสียงมันแค่แค่การแสดง ครับนะแค่การทำยังไงก็แล้วแต่ให้ประชาชนลงคะแนนเสียงให้ พอหลังจากนั้นหลังเลือกตั้งแล้วมันก็กลายเป็นคนละคน จากด่าด่ากันไปด่ากันมาก็กลายเป็นกอดจูบลูบคำ กลายเป็นนักการเมืองสายจก เจอหน้าศัตรูก็ นะ นะครับเข้าไปจกไปล้วงเลยนะครับไม่ใช่แค่หอมแก้มไม่ค่อยไม่ใช่แค่จูบนะเข้าไปล้วงเลยอะนะนะครับ นะครับเพราะนั้นพี่น้องประชาชนก็ดูดูกันไว้ผมก็ไม่ต้องบอกว่าพรรคไหนละเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกัน นะครับอ่ารู้กันนะรู้กันกดหนึ่ง นะครับไม่ต้องไปเอ่ยชื่ออะไรต่างเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องมาร้องกัน นะครับไม่ต้องไปนึกถึงใครนะ นะครับอ่าอันนี้ก็เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการไปร่วมรัฐบาล ทั้งทั้งที่อุดมการณ์นี่คนละอย่างเลยนะ นะฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาประชาธิปไตยกับ อนุรักษ์นิยมโอ้โหคนละขั้วเลย หาเสียงเนี่ยบอกโอ้ยพรรคเราโดนยุบพรรคติดคุกติดตารางถูกกระทำมาโดยตลอดเล่นบทเหยื่อเลย นะครับแต่พอหลังเลือกตั้งอ้าวกลายเป็นไอ้ไปรวมตัวกับไอ้คนที่เรานั่งด่า นี่คือการเมืองที่มันไม่มีอุดมการณ์ แล้วก็จะมีคนบางคนมานั่งพูดนะฮะบอกว่าอะไรอุดมการณ์กินไม่ได้ แพ้เลือกตั้งก็เพราะมีอุดมการณ์เออแบบนี้ก็มีด้วยนะ <laughs> เขาบอกว่าอุดมการณ์กินไม่ได้ นะครับอุดมการณ์กินไม่ได้ถ้าคุณไม่มีเงินซื้อเสียงคุณไม่มีบ้านใหญ่ นะครับคุณไม่มีระบบหัวคะแนน นะครับไม่มีเครือข่ายจัดตั้งคุณก็แพ้เลือกตั้งเพราะว่าอุดมการณ์กินไม่ได้มีคนมาพูดแบบนี้เลยนะแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย เป็นสื่อมวลชนก็มีเป็นอดีตนักการเมืองก็มี นะครับเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราเขาพูดกันขนาดนี้เขาไม่ได้อายฟ้าอายดินกันเลย นะครับพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะเขากล้าพูดกันถึงขนาดนี้นะ นะครับ นะกล้าพูดกันถึงขนาดนี้คิดดูเลยพี่น้องครับ นะครับนะไม่อายฟ้าอายดินเลยบอกอุดมการณ์กินไม่ได้ไอ้พรรคการเมืองที่แพ้เลือกตั้งก็เพราะอะไรเพราะมันมีอุดมการณ์ นะครับจะเอาอุดมการณ์ทางการเมืองไปหาเสียงได้เลยก็หาเสียงได้เฉพาะคนกรุงเทพต่างจังหวัดเขาไม่เอาด้วยเขาต้องกินต้องใช้โอ้โหพูดกันขนาดนี้นะแพ้เลือกตั้งเพราะอะไรมันขายอุดมการณ์ นะครับต่างจังหวัดนี่เขาต้องมีกระสุน นะครับนะกระแสก็คืออุดมการณ์มันใช้ไม่ได้มันกินไม่ได้นะคนมันต้องกินต้องใช้ ต่างจังหวัดเขามีระบบการจัดตั้ง มีระบบหัวคะแนนเขาดูแลเลี้ยงดูปูเสือกันมานาน เขาเป็นสจเขาเป็นอะไรนายกอบจนายกอบตนายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเขามีคนดูแลเลี้ยงดูเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงพาไปเที่ยวไปอะไรต่างๆ นะเอ่อถนนหนทางเขาดูแลให้ นะครับระบบพวกนี้มันดูแลกันมานานไม่จำเป็นต้องต้องไปซื้อเสียงตอนเลือกตั้งเขาดูแลกันมานาน นะครับนะอ่านะครับโดยใช้เขาดูแลไม่ได้เงินตัวเองนะ ก็ใช้เงินภาษีนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณจะไปอบรมสัมมนาพาเที่ยว นะทำอะไรก็ได้เพราะนั้นเพราะนั้นไอ้พรรคไหนที่ใช้อุดมการณ์หาเสียงก็แพ้เลือกตั้ง ก็ถือใบอนุญาตฝ่ายค้านตลอดชีพไป นะครับนี่เขาคุยกันนะผมฟังดูในโซเชียลเออเฮ้ยเขาบอกเนี่ยแพ้เลือกตั้งเพราะอุดมการณ์กินไม่ได้ นะครับเงินกินได้กระสุนกินได้ นะครับก็ว่ากันไปเข้าบ้านเมืองเราก็จะไปอย่างนี้แหละ พอได้รัฐบาลมาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับเหมือนเดิมก็คือหนึ่งนิสัยสันดานนักการเมืองก็เหมือนเดิม ระบบอุปถัมภ์เส้นสายพรรคพวกเหมือนเดิม นะครับนะใครจะติดต่อราชการใครจะจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องมีเงินทอนเงินใต้โต๊ะสำหรับบางคนบางพรรค ซึ่งผมไม่บอกว่าเป็นใครก็ระบบก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่งตั้งโยกย้ายก็นี่พวกเราพรรคอะไรต่างๆก็ ผู้กำกับผู้การอธิบดีปลัดกระทรวงก็ต้องดูคนไหนที่มาสนองนโยบายได้ นักการเมืองบางพรรคขึ้นเวทีหาเสียงบอกเอ้ยแถวภาคเหนือเนี่ยใครจะมาเป็นผู้ว่าเนี่ย นะต้องประสานกับผมได้นะต้องคุยกับผมรู้เรื่องแน่ๆนะครับขนาดนั้นเลยครับจังหวัดผมเนี่ยผมต้องเลือกผู้ว่าเองนะ ไอ้นี่ก็น้องเมียไอ้นี่ก็อ่าอ่าน้องชายอะไรก็ว่าไป นะครับหรือเป็นคนสนิทผมนะขนาดนั้นเลยครับกลายเป็นว่าเฮ้ยจังหวัดนี้นะครับ นะครับใครจะเป็นผู้ว่าเนี่ยก็ต้องสนองนโยบายผมได้นะ <laughs> ขึ้นเวทีหาเสียงกันขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่า ระบบการหาเสียงอะไรต่างๆก็เป็นระบบอุปถัมภ์เขาก็ไม่ได้เห็นหัวประชาชน ประชาชนก็มีราคาตอนที่ นะครับเอ่อไม่ประมาณสามสิบวินาที นะครับครึ่งนาทีตอนที่เข้าไปกาบัตรเลือกพรรคเลือกเขตประชามติประชาชนก็มีอำนาจอยู่แค่นั้นหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ กลับไปบ้านบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อหนี้ก็ต้องใช้ นะเอ่อต้องจ่ายค่างวดไฟนั้นอะไรต่างๆคนก็มาลุมทวงหนี้เหมือนเดิมพอหลังจากเลือกตั้งเราก็คาดหวังว่า ประเทศชาติเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเราก็ยังยังทำอะไรกันไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ยามเช้าก็ให้ความรู้กันในวันตรุษจีน นะครับอ่านะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กับประชาชนนะฮะ อืม นะครับนะโกงกินกันทั่ว ทุจริตเอ่อทุจริตก็ทุกหย่อมยอมย่าตั้งแต่ข้าราชการระดับเล็กไปถึงระดับสูง นะครับลามปามไปถึงเอกชนฮะ จะไปจัดซื้อจัดจ้างจะอะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องวางสเปครับเหมาก่อสร้างก็ต้องไปวางสเปคตั้งแต่สถาปนิกออกแบบเจ้าของโครงการ จัดซื้อจัดจ้างก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะ นะครับสมัยก่อนนี่ก็ทุจริตเฉพาะ นะครับเอาเรียกอะไร เฉพาะอะไรเฉพาะราชการเดี๋ยวนี้เอกชนก็ทุจริตครับคุณจะขายของนี่คุณต้องพาเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยไปเลี้ยงต้องให้เปอร์เซ็นต์เขาอย่างน้อยๆก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มิฉะนั้นมันก็ไม่ชงให้เจ้านายซื้อ นะครับเดี๋ยวนี้มันคือบ้านเมืองเราเนี่ยเต็มไปด้วย การทุจริตคอร์รัปชันจนต่างชาติเขาไม่อยากจะมา เที่ยวเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะครับเข้าใจนะครับอืม วันนี้นะครับเราตื่นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เห็นข่าวนะ นะครับเอาข่าวชาวบ้านก่อนเขาบอกว่าครูขับรถชนนักเรียนเมื่อเช้านี้ดูรายการคุณสรยุทธ์ นะขับรถชนนักเรียนบริเวณทางม้าลาย นะครับแล้วก็จ่ายเงินมา สองหมื่น บาท แล้วก็นักเรียนก็เสียชีวิต นะครับนะแล้วก็ต่อมาก็คุณครูก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ไม่ได้ประมาทนักเรียนประมาทจนเสียชีวิต เห็นบอกว่าชนตรงทางม้าลายการชนคนบนทางม้าลายเนี่ยมีความผิดอยู่แล้ว นะครับเราไม่ต้องไปต่อสู้อะไรแล้วครับทางม้าลายเนี่ยคุณต้องหยุดเลย นะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาเห็นคนเตรียมจะข้ามทางม้าลายเนี่ยเขาต้องหยุดเลยนะไม่ต้องรอไฟรออะไรนะครับเพราะว่าอะไร เขามีสำนึก เพราะฉะนั้นวิธีคิดของคนในต่างประเทศอย่างในสิงคโปร์ในยุโรปในอเมริกาในญี่ปุ่นเนี่ย ในเกาหลีแม้กระทั่งในจีนเนี่ยเขามีสำนึกนะ พอเห็นทางม้าลายเนี่ยเขาไม่ต้องรอไฟเขียวไฟแดงแล้วเขาหยุดเลยครับนะหยุดตั้งแต่ไกลเลยแต่ของเราเป็นไงชนตายคาทางม้าลายหลายศพแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรหมอกระต่ายหรือไงอันนั้นเป็นหมอยังตายเลย เด็กเยาวชนคนละชนนะโอ้โหนะครับนั่นตำรวจนะขับมอเตอร์ไซค์ชนหมอตายคาทางม้าลายนะขนาดเป็นตำรวจนะครับ เป็นตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ชนหมอตายคาทางม้าลายแล้วเร็วความเร็วสูงในเมืองเนี่ยแถวแถวอะไรอนุสาวรีย์พญาไทอะไรเนี่ย แล้วก็ยังมีอีกหลายเคสนะครับที่ชนคนบนทางม้าลาย คือ บ้านเราเนี่ยมันไม่มีสำนึกอ่ะ มันมองว่าการทำผิดกฎกติกามารยาทเนี่ยเป็นเรื่องปกติไป นะครับนะครับเพราะฉะนั้นหลักของกฎหมายประกันเนี่ยเดี๋ยว ลุงเดในฐานะอินฟูเนี่ย ก็พอมีความรู้กฎหมายเล็กๆน้อยๆก็จะให้ความรู้ว่า นะครับ เวลาเราไปทำประกันเนี่ยประกันก็เหมือนกับผู้ค้ำประกัน เวลาคนไปกู้เงินถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายผู้ค้ำประกันจ่ายแทน ประกันภัยก็เหมือนกัน นะเราเป็นเจ้าของรถเราก็ไปซื้อประกันจ่ายเบี้ยประกันไปเวลาเราไปชนใครถ้าเราต้องรับผิด ประกันจ่ายแทนแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับผิดเหมือนกรณีครูที่เป็นข่าวเนี่ย ประกันก็จ่ายแทนไม่ได้เพราะว่า